เส้นโอ้โหเส้นหายากปานี่ เส้นอยู่ลึกซะด้วย โอ้โห อยู่ลึกมากเลย
หลับเลยนะ อืมอืม อืม เนี่ย
อุ้ย
ขอโทษขอโทษ
<laughs> ไปไหนมาปะ
ขอโทษ ไม่ขอโทษผม ไม่
นั่นแหละดีละดีละดีอย่างนั้นแหละ
ไปไหนมา ไปไหนมา
มันไม่รู้สึกตัว
มันละเมอ
นะมันละเมอ
มันอึดอัดใจ
มันเอือใจ
ใช่ใช่อึดอัดเลยล่ะ
ไปเที่ยวไหนมา
ขยะสมองมันออก มันคิดไปฟุ้งซ่านเลย
ลืมตัว
ไปไหนมาเมื่อกี้
หลุดเลยนะ เมื่อกี้ดีมากๆเลย
ไม่อยู่แล้วอ่ะ มันอยู่ลึกมากเลย คือน้ำลาย
เอาละ เอาเดี๋ยวมารอบสองให้แกมารอบสองอีกทีหนึ่ง
โล่งไหมฮะ
เออ
โอ้สม